เอาละครับอยู่ผม maxuuu นะฮะวันนี้เล่นฟีฟ่าออนไลน์3เซิร์ฟไทยฮะกับซีรีส์ทีม liveboost to ดาวทอง โอเค เพื่อไม่การไม่เสียเวลา เริ่มเดี๋ยว จาก part ที่แล้วชนะ แล้วก็นี่ครับ rank เท่านี้ โอเค ลุยเดี๋ยว น่าจะชนะได้นะ โอเค พร้อมไปเลยครับ โอ้โห คู่แข่งเขา นักเตะบวกเยอะมาก โอ้โห VIP ได้ ริบารี่บวก7กับอาซาบวก7ด้วยนะครับ โอ้โห คลับได้โคฟาคิชกับใครสักคนนะ โอเค โอเค ไปลุยเดี๋ยวครับ โอเคครับ เริ่มเลย โอเค โอ้โห อ้าว ริบารี่ โอ้ แต่ทีมนี้เขาบวกเยอะมาก โอ้โห เปโตร สลาตัน ชิชาริโต โอ้โห มาคิตยาน สวยงาม เปิด ติดเทียโกซิวา ปาเย่ บุฟฟอนเขาเสียนะ อ๋อโอ้โห โอ้โห โอ้ล้ำครับ โอ้โหสลาตัน โอ้โห น่าเสียดายครับตรงนี้ อ้าว ชิชาริโตโอ้โห โกเขาขึ้นมา ปิกเก้ โอ้ ชิชาริโต โอ้โห อ้าว เปโตร เรียบร้อยครับ 1-0โอ้โห เวสมอร์แกน พาเย่ มาคิตยาน โอ้โห สวยงามครับ ลูกนี้ชาลิโต ส่งเข้ามาให้สลาตัน 2-0ครับ ชิวๆครับ อ้าว เกให้ ปาเย่ ปาเย่ โอ้โห แรงไปครับ มาคิตยานให้ชิชาริโต ส่งให้กับสลาตัน โอ้โห ล้ำมากครับ โอ้ ให้เอดเลอร์ไปครับ อ้าว เอดเลอร์มา โอเค สกิลเล็กน้อย โอ้โห โอ้โห นี่เขา กะยิง แอดเลอร์รับไว้ได้ โอ้ ชิชาริโต ได้อยู่ครับ ปาเย่ ให้ โอ้โห โอ้ จอเดียวบาง ปีเก้ให้กับ เปโดได้อยู่ โอ้ สวยงามลูกนี้ โอ้โห 3-0 ชิชาริโต คู่แข่งถึงก็ต้องพิมพ์ครับ ผมจะไม่ขออ่านก็แล้วกัน โอ้โห สลาตัน โอ้โห สลาตัน โอ้โห อ้าว เกือบได้ครับ อ้าว โอ้ โซดาโด โอ้ แอดเลอร์ โอ้โห ปิเก้ มากิตยาน ฮึบ โอ้โห ติด แซจิโอ รามอส ปิเก้ ให้ ติดครับ โอ้โห ปล่อยแล้วครับ สบายสบาย แอดเลอร์ เปิดให้สลาตัน เทคตัวให้ โอ้โห เกือบถึงชิชาริโต ดาวิดลุยหม่งไว้ อ๋อ ปาเย่ สลาตันให้เปโดร เปโดร เปิดเข้าให้อิบราโมง โอ้โห แนบเนียนครับ สไลด์ตรงนี้ โอ้โห 4-0 ชิวๆไป เอาจะโอน อ๋อ ไม่ได้ อย่าโอน อย่าโอน ตามสบาย เอาที่เขาสบายใจ ฟึบ เร็วไป โอเค <laughs> ยิงไหมไม่ยิงช้าครับช้า แอดเลอร์เปิด โอ้ มงมากติดอาราบะ โอ้โห ล็อกหลบแบบง่ายๆ ลาตัน โอ้โห ติดเทียโกซิลวา โอเค แมตช์นี้ก็ชนะไปได้อย่างสวยงาม 4-0 ครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบทีม liveboost to ดาวทองก็ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ